เดินทางไปต่อ ลงฝั่ง ฝั่งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ปึ๊บ
ยาแล้วจอดถ่ายรูปไหมไม่จอดนะ
เฮ้ย <laughs> ทำผมไม่ขี่รถอย่างเดียว ขี่รถไม่มีไม่มีไม่มีจอดถ่ายรูป <laughs> คือ คือมาขี่บ่อยก็เลยแบบ ไม่จอดแล้วถ่ายรูป ขี่แบบท่องเที่ยว ขี่รถเล่นจริงๆ หมอกมีหมอกมีไหนด้วยโอ้ชุ่มชื่นดี หน้าฝนก็ดีแบบหน้าฝนแต่ขี่รถ ขี่รถแล้วตัวเกร็งๆหน่อย แต่อากาศดีเนี่ยหนาวสั่นเลยขาลง ถนนก็มีตะไคร่บ้างบางช่วงช่วงที่ไม่ไม่โดนแดด แต่ป่ามันก็เขียวดีครับก็มาเรื่อยๆโค้งหักศอก แล้วก็ตัวนี้เป็นจุดชมวิวเป็นจุดที่ เหมือนเขาเปิดครับตรงนี้โล่งๆทางขวานี่ นี่เลย ลงมาจากเขาเขียวเลี้ยวขวาอันนี้ก็จะเป็นโซน ทุ่ง ทุ่งในเขาใหญ่ เดี๋ยวก็จะผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอนมั้งครับ อันนี้ นี่ก็เส้นที่เขาขี่ชิวๆกัน เป็นโป่งอ่ะเออใช่ใช่ใช่นึกนึกได้ว่าเรียกอะไร น่าจะเป็นโป่ง <coughs> นู่นนู่นมีอ๋อคนเนี่ย <laughs> ทางซ้ายมือนู่นผมนึกว่า กวาง ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเขาทำโป่งกัน นี่ก็เป็นโป่งโป่งหมายถึงว่า เขาจะเอาเกลือมาโรยมีเกลือแล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะ กลางคืน สัตว์ก็จะมากินเกลือกัน อ่างเก็บน้ำสายสอนจุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง เขาใหญ่ มันก็ได้บรรยากาศมันเป็นอ่างเก็บน้ำมีหญ้ามีอะไรก็สวยดี ตรงนี้ก็ คนเยอะก็เราก็ช้าๆหน่อยครับให้คนข้ามถนนมาถ่ายรูปกัน ก็สวยดีสวยดีถ้าแบบคน ถ่ายเก่งๆนะ แต่ผมถ่ายก็ ผมถ่ายก็ก็สวยเลยมันเก็บความรู้สึกไว้หมด ไม่เหมือนคนที่แบบ สายถ่ายรูป เดี๋ยวเราก็จะตรงแล้วก็ลงข้างล่างนะครับ ถ้าลงฝั่งโคราชโค้งจะจัดจะเยอะกว่าทางปราจีนหน่อยแต่สั้นกว่ารู้สึกยี่สิบกิโลมึงจากจากจุดนี้ ลงไปหน้าด่าน แต่ถ้าจากจุดนี้ลงไป หน้าด่านฝั่งปราจีนมีสี่สิบกิโล ตรงนี้ก็จะโค้งจัดหน่อย แต่ว่าเราอยู่โซนกรุงเทพเนี่ย หาเขายาวๆไม่มีนะมีเขาใหญ่ก็ ก็โค้งไม่ได้จัดเหมือนทางเหนือ ยังไงก็ต้องขึ้นไปทางทางเหนือครับ เพชรบูรณ์ ตากขึ้นไปอ่ะนั่นก็เป็นเนี่ยเขาใหญ่ก็จะประมาณนี้ ชิวๆแต่ว่าไม่ได้แบบโค้งจัดเขาจัดเหมือนทาง ทางเหนือนะทางตากทางแบบแม่ฮ่องสอน อะไรเงี้ยฮะ แต่อากาศดีอันนี้ก็ยอมรับจริงครับใกล้กรุงเทพอากาศดี เดี๋ยวขี่ต่อ ลงทางฝั่ง อ่าปากช่อง อันนี้หนองบักชีแน่เลย ใช่แล้วหอดูสัตว์หนองบักชีซ้ายมือ คนเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวดูครับ อ่าลองหาจังหวะตรงนี้ รถสวน แซงได้ โอเค แซงได้ จากความเร็ว เบาหน่อยก็ไปต่อครับ ตรงงูเห่าก็ลงมาสักระยะครับน่าจะ อีก ไม่นานลงไป ลงไปด่านเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้ว รถพวกผมนี่คือท่อเงียบกันหมดท่อไม่เกินครับความดังก็คือขี่เขาใหญ่สบายหน่อย ความเร็วก็ แปดสิบทำหน้าไหม เน้นแบบชิวๆข้างหน้าก็เป็น พี่หนุ่มหรือช่างหนุ่มของเราเนี่ยครับช่าง ประจำประจำกลุ่ม ก็สองก็เป็นน้องศิลป์ พิษณุโลก อ่านี่จุดชมวิวจุดชมวิวใหญ่ จุดชมวิวใหญ่ จุดชมวิวกมสามสิบ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูซ้ายมือของเราโอ้ อีกสิบโล สิบโลถึงหน้าด่าน ใช่ไหมอ่าอีกเจ็ดโลเจ็ดโล โดยประมาณ อันนี้ก็จะโค้งจัดขึ้นละ ดีเลยถนนแห้งฝนไม่ตกแต่ว่าฝั่งนี้ฝนไม่ตกครับ จริงด้วยตามที่ดูแมปไปจริงๆนะ เยี่ยมเลยถ้าอากาศแบบนี้เนี่ย ผา ยู เอฟ โอ ขึ้นได้ ตรงนั้นดินมันเวลามีฝนแล้วมันเป็นมันปูอะ มันมาแบบลื่นมาก ลื่นแล้วก็แบบเกาะล้อ ขี่ไม่ได้รถล้อล้อเรียบหมดสิทธิ์ แต่ถ้าแห้งก็คือล้อเรียบก็ไปได้ครับ มีหลุมมีบ่อเราโชคโชคยาวไปแล้วขี่สบาย เดี๋ยวขี่เล่นกับพี่หนุ่มกับน้องสิงห์ก่อน เนี่ยก็ขี่กันเนี่ยสบายสบาย ไม่ได้ตึงเปี้ยจนอันตรายครับสบายสบาย วันนี้ขี่สบาย แต่ก็ต้องขี่ได้นิดนึง ถ้าโค้งไม่เป็นเลยก็จะเครียดอย่างเงี้ยก็คือต้องแบบสบายสบายไม่ได้เร็วแต่ว่าต้อง ต้องเข้าโค้งเป็น เข้าโค้งเป็นเข้าเกียร์เป็น มันก็จะสนุกครับ สนุกเลย ผมนี่ก็ไม่ได้ ขี่คันนี้ออกทริปนานเลยเนี่ยทริปแรกในรอบหลายปีนะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนยางเพิ่งทำรถเนี่ยอย่างที่ ในคลิปอะครับคุณมาขี่ก็จอดไว้นานก็เดี๋ยวมันทำขี่ดีกว่า เพราะรถมันก็ขี่ดีอยู่จอดไว้มีแต่พัง ยางเจออะไรกรอบหมดตอนนี้เริ่มพอเปลี่ยนยางก็มาออกทริปเลย แล้วก็เหลือตอนนี้เหลือเก็บ งานพวกความสวยงามแล้วพวกแฟริ่งพวก เอ่อแฟริ่ง แล้วก็ อะไรอย่างเบาะ เบาะเดี๋ยวไปหุ้มใหม่จัดทรงเบาะใหม่นิดหน่อย เดี๋ยวได้ทำเบาะก่อนครับเพราะเบาะน่าจะทำร้านข้างนอก แฟริ่งอาจจะต้องเบิกศูนย์ บางชิ้น เดี๋ยวไปดูราคาก่อน เพราะถ้าไม่ไม่เบิกแฟริ่งใหม่นี่มันรถมันเก่ามากๆเลย มันซีดไม่น่าขี่ แต่มี fairing ใหม่มันได้ ขี่ประชันกับ ซี อาร์ เอฟ หน่อยทั้งแก๊ง ซี อาร์ เอฟ หมดเลย รถสวยๆหมดเลยทั้งแก๊ง นี่ครับ รถใกล้เคียงกันสไตล์เดียวกัน ฝีมือพอกันจะสนุก นี่จะติด น่าจะติด รถยนต์ โอ้อาร์สิบห้าตัวใหม่ สวยจริง <laughs> ผมไม่ชอบรถเล็ก เดี๋ยวจะหา อาร์ สิบห้า ปีลึกๆ เป็นตัว วี วี เอ นะมามาทำเล่น เอาไว้ขี่เล่นเลย ครับสามหมื่นอะไรเงี้ยสามหมื่นกว่าบาทแล้วมา ปูหอเครื่องใหม่ทำแรง เดิมๆมัน อาร์ สิบห้ามันสิบหก สิบเจ็ดแรงม้า จะดันได้สัก แบบไม่เค้นมากสักยี่สิบตัว ยี่สิบตัวนี้ก็เอาไว้ขี่ออกทริปได้แล้วยืนพื้นร้อยยี่สบายแล้ว รถเยอะช่วงนี้อ๋อก็คือ อาจจะมีคันช้าด้านหน้าข้างหลังก็ เร็วกว่าก็เลยสะสมสะสม เราไปเรื่อยๆ แบ่งแบ่งกันถ้อยทีถ้อยอาศัยครับถนนท่องเที่ยว แต่เรามอไซค์มีจังหวะไปได้เราก็แซง ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่สามร้อยเมตร อ่าถึงละ โอเค เดี๋ยวรอครบสมาชิกแล้วก็เดินทางต่อ